บิสโตรนร่วมกับกรมการขนส่งทางบก จัดโครงการอบรมเสริมความรู้ให้แก่ผู้ขอรับใบอนุญาตขับรถยนต์ในวันเสาร์อาทิตย์ฟรีสำหรับผู้ที่ไม่เคยได้รับใบอนุญาตขับรถยนต์และต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์ เอกสารประกอบการสมัคร 1. บัตรประชาชนตัวจริง 2. ใบรับรองแพทย์ฉบับจริงที่มีอายุไม่เกิน 1 เดือน สามารถยื่นเอกสารสมัครด้วยตนเองได้ที่กรมการขนส่งทางบก อาคาร 4 ชั้น 2 ในวันและเวลาทำการ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ 8.30 น. ถึง 16.30 น. รุ่นที่ 384 เปิดรับสมัคร 20 พฤษภาคม ถึง 14 มิถุนายน วันที่อบรม 15 ถึง 16 มิถุนายน รุ่นที่ 385 เปิดรับสมัคร 14 สิงหาคม ถึง 13 กันยายน วันที่อบรม 14 ถึง 15 กันยายน รุ่นที่ 386 เปิดรับสมัคร 9 ตุลาคม ถึง 8 พฤศจิกายน วันที่อบรม 9 ถึง 10 พฤศจิกายน รับสมัครจำนวนจำกัดสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กรมการขนส่งทางบก โทร 02 271 8426 หรือบิสโตรนประเทศไทย โทร 02 6361 505 32 ต่อ 3275 2387